กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass อืม ผมก็นั่งตี แอล โอ แอล ไปเพลินๆนะครับ ตีไปตีมาเอ๊ นี่นะครับ วันนี้ผมจะมานับถอยหลังกัน อืม ดูซิว่ามันจะหนึ่งแสนตอนไหน <laughs> นะครับผมเย้ สามหกแล้วสามหกแล้วสามหกแล้ว เก้าเก้า เก้าแปดศูนย์แล้วนะครับ อืม เรามานั่งรอกันต่อไป ว่าแต่แสนหนึ่งทำอะไรดีวะเนี่ย ตุ้มตุ้มต่ำต่ำตุ้มตุ้มต่ำต่ำ แม่ เก้าเก้าเก้าแปดเก้า เลขที่ออกไม่ใช่นะครับ อย่าไปซื้อไม่ถูกแล้วก็อย่ามาโทษผม <laughs> เก๋รอต่อไปรอต่อไป อู้อู้เก้าเก้าเก้าโอ้ลดลงอีกแล้ว อืม อู้ อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเก้าเก้าเก้า เก้าหนึ่ง ครับ เย่ เอาเร็วช่วยกันหน่อย เร็วเข้าเร็วเข้า ขมองแมง อีกแล้ว Come on man come on man <laughs> โอ้ไม่ตกโอเค อืม ไม่หูฟังไอ้นี้นะครับ กาก <laughs> เวลาอัดผมก็เลยต้องใช้ไม้นี้อัด คนบ้าอะไรใส่หูฟังทีละสองอันครับ แม่งถ้ามีเอียร์ปลั๊กอีกอันหนึ่งนี่ ครบเลยนะครับนี่ อืม ต้องใส่หูฟังฟังนะครับ เพราะว่า ถ้าผมเปิดเพลงเพลงเข้าไมค์ปุ๊บแม่งโดนลิขสิทธิ์จวกอีก <laughs> เขีย รอต่อไป อย่างตื่นเต้น อืม ถอดแล้วนะครับ ร้อน ใส่เอียร์ปลั๊กดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยมาใส่ เค เก้าเก้าเก้าสองอืม อืม บันเทิงมาก <laughs> นั่งกินนมไปด้วยรอยอดซับไปด้วยนะครับ ไอ้ขนมพวกนี้มันก็แปลกนะครับ แดกปุ๊บแม่งหยุดหยุดไม่ได้ หยุดลำบากมากครับ เฟรนช์ฟรายเหมือนกัน เฮ้ย ขึ้นอีกแล้ว สามแล้ว เหลืออีกเจ็ดคน อีกเจ็ดคนเท่านั้น อืม พอ เค็ม <laughs> เก้าเก้าเก้า หกแล้วอีกสามอีกสี่คนนะครับอีกสี่คนสี่คน ตุ้มตุ้มต่ำต่ำตุ้มตุ้มต่ำต่ำเดี๋ยวเอาอัพโหลดแล้วเหรอ นั่งมองแม่งงี้แหละเอาเออ เจ็ดแล้วเหลืออีกสามเหลืออีกสาม come on man come on man แม่งเอ้ย เหลืออีกสองนะครับเหลืออีกสอง come on man come on man ตึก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  นี่คือการจ้องตาไม่กระพริบ อืมใครสงสัยนะครับข้างบนตรงนี้นะครับ ยังเป็นเลโท Game ที เอช อยู่เลยนะครับชื่อเก่าช่องผมนั่นเอง ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็น Zhevass ครับแม่ ก็ ยาวนานเหมือนกัน นะจ๊ะแม่งลุ้นยิ่งกว่าซื้อหวยอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้า ได้เลขเก้าปั๊บนี่จะถ่ายเก็บเอาไว้นะครับ แม่งใจหายวาบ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 เลย <laughs> อึบ ทำหน้าเหมือนเบ่งขี้เลยกู แม่ง อยู่ไม่เป็นสุขแล้วนะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไว้นะครับคลิปที่อัปโหลดเสร็จแล้วก็ยังไม่โอ้ เอาจริงๆปวดขี้ก็ไม่ไปขี้เอาจังหวะเนี้ย นั่งรอก่อนเว้ย อีกสองอีกสอง เอาแล้วนะครับมาแล้วโอ้ เย้ อะไรมามึงไม่ให้กูถ่ายตอนเก้าเก้าเก้าเลยมันขึ้นมาเป็นแสนเลยน่ะ โอ้ my god ดีใจมากนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วย ครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการเกรียนๆอย่างสาระแทบไม่มีนะครับ หรือจะเป็นการแคสเกมกากๆของผมนะครับขอบคุณมาก ไม่มีท่านผู้ชมผมก็ไม่มีวันนี้ครับ แล้วมันไม่ใช่น้อยๆเลยหนึ่งแสน อืม ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงหนึ่งแสนนะครับไม่น่าเชื่อ โอ้ my god <laughs> ตอนหนึ่งหมื่นนะครับก็ยังคิดว่าโอ้โหกูมาถึงตรงนี้ได้ยังไง ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลย ครับ มา สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แล้วก็มีพักหนึ่งที่พุ่งพรวดขึ้นมา เจ็ดแปดหมื่นครับก็ตกใจเอ๊ะ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ครับ แล้วตอนนี้ก็ หนึ่งแสนแล้ว โอ้ยโคตรดีใจเลยนะครับ โอ้ยสุดยอด ก็เป็นเพราะท่านผู้ชม ครับก็ขอบคุณมากเลยอืม ก็ขอให้ท่านผู้ชม ติดตามแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับหนึ่งขึ้นมาอีกแล้ว โอเคครับ ผมก็จะตั้งใจทำรายการให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแคส Game ก็จะพยายามแคสให้มันดีขึ้นนะครับแม่งมึงลงอีกแล้วเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย <laughs> ก็โอเคนะครับขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้ ฮ่าฮ่าฮ่าโว้